ยอดขายถล่มทลายใน ห้า นาที เจมส์ ครูก้อยแท็กทีมเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นสร้างปรากฏการณ์ไลฟ์สด สองจุดแปด ล้านบาท ใครว่าเศรษฐกิจไม่ดี ดูเหมือนว่าพลังของเหล่าคนดังยังคงแรงดีไม่มีตก ช่วงนี้กระแส เทศกาลเจนนี่ ไลฟ์สดขายของสุดปังของนักร้องลูกทุ่งสาวใต้สุดฮอตเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นกำลังมาแรงสุดๆ เพราะขนทัพดาราคนดังมาร่วมสร้างสีสันและช่วยขายของกันแบบไม่ยั้ง และล่าสุดคู่รักสุดหวานอย่างเจมส์เรืองศักดิ์และภรรยาคนสวยครูก้อยนัชชาลอยชูศักดิ์ก็ไม่พลาดที่จะเข้าร่วมมหกรรมไลฟ์สดครั้งนี้ด้วย งานนี้ทั้งคู่ขนน้ำหอมกลิ่นพิเศษมาจัดโปรโมชั่นสุดว้าวเอาใจแฟนๆผลปรากฏว่ายอดขายพุ่งกระฉูดทะลุ สองจุดแปด ล้านบาทในเวลาเพียงแค่ ห้า นาทีเท่านั้น แทบไม่น่าเชื่อ เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นถึงกับอุทานกลางไลฟ์ด้วยความตื่นเต้นว่า ครูก้อยขายได้หรอยมากกก ขายเก่งมาก หรอยแปลว่าอร่อยหรือดีมากในภาษาใต้ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความสามารถในการขายของของครูก้อยที่ทำเอาเจนนี่ยังต้องทึ่ง ครูก้อยนัชชาได้เปิดเผยถึงแรงบันดาลใจในการทำน้ำหอมว่า น้ำหอมที่เราทำออกมาเป็นกลิ่นแห่งแรงบันดาลใจที่ออกแบบมาเพื่อเติมพลังให้ทุกๆวันค่ะ ซึ่งถือว่าเป็นจุดเด่นที่น่าสนใจเพราะไม่ใช่แค่น้ำหอมที่ให้กลิ่นหอมแต่ยังช่วยเสริมสร้างความมั่นใจและพลังบวกให้กับผู้ใช้ด้วย และที่ขาดไม่ได้เจมส์เรืองศักดิ์ก็ไม่พลาดที่จะมอบความสุขให้กับแฟนๆด้วยการร้องเพลงฮิตตลอดกาลอย่างไม่อาจเปลี่ยนใจ ให้ฟังกันแบบสดๆแถมยังกล่าวขอบคุณแฟนๆทุกคนที่ให้การตอบรับและช่วยกันอุดหนุนสินค้าอย่างล้นหลามอีกด้วย แต่ตรงนี้แหละที่น่าสนใจ หลายคนอาจมองว่าการที่ดารามาขายของเป็นเรื่องปกติ แต่จริงๆแล้วมันสะท้อนให้เห็นถึงอะไรในสังคมไทย คุณคิดว่าการที่ยอดขายพุ่งสูงขนาดนี้เป็นเพราะคุณภาพของสินค้าจริงๆหรือเป็นเพราะอิทธิพลของดารามากกว่าและการที่ดาราหันมาขายของกันมากขึ้นจะส่งผลกระทบต่อพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์รายย่อยอย่างไร และนี่คือส่วนที่หลายคนอาจมองข้ามไปการที่เจมส์และครูก้อยเลือกที่จะทำน้ำหอมออกมาขายนั้นแสดงให้เห็นถึงความเข้าใจในเทรนด์ของตลาดที่เปลี่ยนไปเพราะปัจจุบันผู้บริโภคมองหาสินค้าที่ไม่ใช่แค่ตอบโจทย์ด้านการใช้งานแต่ยังต้องตอบโจทย์ด้านความรู้สึกและสร้างแรงบันดาลใจได้ด้วย แล้วคุณล่ะคิดเห็นอย่างไรกับปรากฏการณ์นี้ คุณเคยซื้อสินค้าเพราะดาราเป็นพรีเซนเตอร์หรือไม่และคุณคิดว่าการที่ดาราหันมาขายของกันมากขึ้นจะเป็นผลดีหรือผลเสียต่อผู้บริโภคกันแน่ ลองมาแสดงความคิดเห็นกันได้เลย